ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผม Bank Garage นะครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ All New D-Max นะครับกับสีจากสีเทานะครับ เป็นสีเขียวประกายมุกนะครับเหลือบทองคำนะครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอู่ Bank Garage นะครับให้เพื่อนๆดูความเงาความเนียนของเนื้อสีได้เลยนะครับ อู่ของผมนะครับรับประกันงานสีนะครับ1ปีเต็มนะครับมีปัญหาใดๆเข้ามาเคลมซ่อมได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นงานเคลมประกันภัยวิริยะประกันภัยนะครับ เคลมเปลี่ยนสีนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับได้รับเงินคืน 13,000 บาทนะครับ พร้อมแลกเกอร์นะครับเป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ทางอู่ของผมจัดแลกเกอร์นกแก้วให้ทุกคันนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อ Bank Garage นะครับ 0867875548 ครับ ขอบคุณครับ